เทิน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  วันนี้นะครับเราเปิดตัวนะครับ ฝูงไดโนเสาร์อยู่ริมชายหาดนะครับ โอ้วันนี้มีเหล่าสัตว์เพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เยอะมากโอ้โหดู อย่างเยอะเลยครับ นี่ จะมาขุดดินกันครับ ดูแต่ละตัวเห็นไหมโอ้โหอยู่บนกองทรายครับ โอ้สนุกอยู่ดูพี่ตัวนี้เปิดเลยโอ้โหคลื่นมาแล้วคลื่นโอ้ย คลื่นไหลมาแล้วเพียบเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเราจะทำการโยนควายลงน้ำจะมีคนเก็บนะครับนี่ตูมโอ้ยตูม ควายโดดน้ำครับ โอ้โห นะครับมีคนเก็บควายขึ้นมาแล้ว ครับโหเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ วิ่งมาโอ้ข้าอยากเล่นด้วยข้าอยากเล่นด้วย อ้าวมายังไงเล่าเจ้าเขียวบอกอ้าวควายจะขึ้นมาแล้วครับทีนี้ อ้าวเจ้าควายบอก ข้าโดดน้ำมาเรียบร้อยแล้ว อ้าว เจ้ามาลงฝูงหรือเปล่าเนี่ยนี่มันฝูงข้าหรือเปล่าเจ้าควายลงไปในน้ำเลย จับควายโดดน้ำครับวู้ตูม วู้ตูมวู้ตูมโอ้โหควายโดดน้ำครับ ไปครับเจ้าไดโนเสาร์ไม่อยากให้อยู่ด้วยครับอ้าว มายังไงเนี่ยโอ้ โอ้ นี่ครับ โยนมาเบานะลูกโอ้ เจ้านี้กลับมาเข้าฝูงครับโอ้ตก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 เขียดเจ้าเขียดบอกคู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 ข้าต้องอยู่ข้างหน้าสิ ปุ๊บโอ้อยู่ข้างหน้าปุ๊บ อ้าวเจ้าควายมาบังอะไรแล้วโอ้ เจ้าส้มมาคุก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 หลบไปหลบไปหลบไปข้าขอยืนหน้าไหวล้มเลยนี่พระเอกหน้ากล้องยังไง โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย